ที่วัยรุ่นนิดๆสามารถปลูกข้างล่างได้ค่ะ แต่ถ้าใครเป็นวัยรุ่นกว่า เราจะขึ้นข้างบนค่ะภูน้อยอยู่ประมาณ 100 เมตรค่ะ แต่ 100 เมตรคือระยะซึ่งพันไม้ที่เราปลูกรอบนี้ค่ะ เราจะช่วยกันปลูกประมาณ 1,000 ต้นค่ะ จะเป็นตะแบกเป็นหลักค่ะ แล้วก็เป็นกะลาปะพฤกษ์
ศึกษา สื่อมวลชน ผู้นำชุมชน และประชาชนทุกท่านที่เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ครับ ครั้งนี้ก็เป็นการจัดกิจกรรมในนามของหน่วยงานสังกัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับ
งามๆเด้อ อ๋ออย่างนี้ พูดกันดิครับผม เอาเลย
พี่ถ่ายวิดีโอเหรอ
ใช่
ถ่ายอยู่เหรอ
ใช่ จะไปไหน
จะไปนี่
เอาบ่เอา
บ่เอาเลยโอ้
แบกไปแบกไป
เสียงปรบมือค่ะ โอเค ปึ๊บพอจบเรียบร้อยแล้วอะค่ะ เดี๋ยวทางเครือข่ายอะ ก็จะ
3 ขวด 100ค่ะ
มีผงนัวด้วยใช่ไหมคะ อันนี้ปลาร้าทำจาก
ครับผมพระวดลโสภารุ่งเรืองนะครับตำแหน่งนักจัดการงานทั่วไปปฏิบัติงานที่โรงพยาบาลภูหลวงจังหวัดเลย ก็คนส่วนใหญ่
พลังนะครับเนาะ ไปสู่ผู้ใหญ่ที่มีไฟนะครับ ผู้ใหญ่เราจะเห็นได้ว่าวันนี้ผู้ใหญ่ของเรานะผู้ใหญ่ใจดี
เท่นะ
อ้าว
หนึ่ง สอง สามภูหลวงเท่ อีกหนึ่งรอบนะครับอีกหนึ่งรอบนะ ทีนี้เอาภูหออีโคทัวร์โอเคครับหนึ่ง สอง สามภูหออีโคทัวร์เฮ้ ไม่เป็นไรสคริปต์นี้เราไม่ได้ซ้อมไม่พอไม่